จากรายการที่เป็นกระแสโด่งดังรายการแรก จากอเมริกาสู่ครั้งแรกในประเทศไทย ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ครั้งแรกกับการออดิชั่นกันอย่างหนักหน่วง และตอนนี้เราได้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 12 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Get up and move it, honey. Put on your lucky shoes. Go get it on the money. Can't lose. Come on and shake it, booty. It's time to take a chance. Keep moving closer to me. Tell me, baby, don't you wanna dance? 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 Gonna put some music on. Gonna play your favorite song. Gonna get you all alone. Don't you wanna, don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance?
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Palladium Shopping Center ค่ะ รายการนี้นะคะเป็น Talent Show สัญชาติอเมริกันค่ะ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหนุ่มสาว big size มาแล้วทั่วโลก และครั้งนี้ค่ะ รายการนี้นะคะก็จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับหนุ่มสาว big size ชาวไทย เช่นเดียวกันค่ะสำหรับรางวัลผู้ชนะเลิศ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิต ถ้าพวกเขาเต้นและลดน้ำหนักได้ดีที่สุด รางวัลที่ได้รับรองว่าจะทำให้พวกเขายิ้มแน่นอน เพราะว่าผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินสด 1 ล้านบาทจากดัชชี่อัลคาเนทีนค่ะ ยังไม่หมดนะคะ พวกเขาจะได้รับรถยนต์ Toyota Altis 1 คัน รุ่น 1.8G Navi มูลค่า 1 ล้านบาทค่ะ นี่คือของรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศนั่นเองนะคะ แต่ว่ากติกาของเราง่ายแสนง่ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ คะแนนนั้นแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกมาจากน้ำหนักที่พวกเขาจะลดลงในแต่ละสัปดาห์ และส่วนที่ 2 มาจากคณะกรรมการ 3 ท่านค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเจอกับพวกเขาทั้ง 12 คน เราไปเจอกับคณะกรรมการของเราทั้ง 3 ท่านกันก่อนเลยค่ะ เชิญค่ะ
ผ่านการฆ่าเชื้อบรรจุเอาไว้อยู่ในกล่อง อยากเป็นเจ้าของไม่ต้องไปซื้อให้ฟรีๆสะอาดแท้ๆนี่แหละความรัก UHT ให้เธอคนนี้ให้เธอมีไว้เพียงผู้เดียว ดูเธอตัวก็โตโตคงดื่มนมทุกวัน วิ่งตามเธอยังไม่ค่อยทัน เธอช่างดูแข็งแรงและสดใส อารมณ์เธอก็ดีดีดีกับคนทั่วไป ไม่ว่าพบเจอใครไปตั้งหลายราย ชมว่าเธอนั้นดีกันประจำ เข้าท่ามาใช่เข้าท่ามาพูดง่ายว่าใช่แน่ต้องใช่แน่ต้องใช่ต้องใช่แน่พูดง่ายว่าชอบมากเข้าท่ามากใช่เข้าท่ามากพูดง่ายว่าใช่แน่ต้องใช่แน่ต้องใช่ต้องใช่แน่ใช่แน่แน่
ถึงแม้เธอสูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงไง ก็ต้องลองอกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักคงบ้างก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของอกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธออกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักคงบ้างก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของอกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเฮเลวกาเฮเลเฮเลวกาจะหนีจะจะหนีจะ ออกมา เฮเลเฮเลวังกาเฮเลเฮเลวังกาจะนี้นะจะมานะฮ่าฮ่าฮ่า เฮเลเฮเลวังกาเฮเลเฮเลวังกาจะนี้จะออกมา เฮเลเฮเลวังกาเฮเลเฮเลวังกาจะนี้นะจะมานะฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห สุดยอด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ คณะกรรมการของเราทั้ง3ท่านค่ะ คุณตุ้ย คุณยายหญิงและเอกกี้
สวัสดีครับ
ดิฉันรู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติจริงๆที่ได้ร่วมงานกับพวกคุณนะคะ และพวกคุณมี character ที่แตกต่างกันเหลือเกินดิฉันอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะมีเกณฑ์การตัดสินกันยังไงบ้างอย่างคุณตุ้ยคุณมีไงคะ
ของผมในฐานะที่เคยผ่านการประกวด เคยเปลี่ยนชีวิตตัวเองมาก่อนนะฮะก็คงจะใช้ประสบการณ์จริงในการมาตัดสินน้องๆที่มาเข้าประกวดแข่งขันในรายการนี้
ยาย่าหญิงล่ะคะ
ของหญิงนี่ก็คงเป็นเรื่องของการเต้นค่ะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันคือหญิงเรียนเต้นมานาน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยน้องๆทุกคนที่เข้ามาเนี่ยต้องเป๊ะในเรื่องของการเต้น
นางเป็นสวยประหารนะคะกรรมการคนนี้นะคะนางไม่ปล่อยผ่านง่ายๆนะคะส่วนคุณยังไงคะ
ส่วนข้าพเจ้าล่ะครับ ก็เหมือนเป็นตัวแทนคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูโชว์ดูทั้งสีหน้าการแต่งกายแล้วก็วิธีที่เขาเต้นนะฮะแล้วก็โชว์ออกมาว่าเป็นยังไง
ค่ะ
แววตาเขาเป็นยังไง
โอ้โห
เรียกว่า inner
ดูจาก inner เลยทีเดียวเอาล่ะแต่ตอนนี้คุณหมดเวลาเต้นของคุณแล้วค่ะเพราะต่อจากนี้คุณมีหน้าที่ตัดสินการเต้นของพวกเขาทั้ง12คนถ้าพร้อมแล้วประจำที่ค่ะ
ใช่
เอาล่ะกรรมการเจอแล้วแน่นอนค่ะเรามาเจอกับผู้เข้าแข่งขันรอบสุดท้ายทั้ง12คนกับ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตค่ะพบกับคนแรกแอนนี่ ปูเป้ ไก่ บอสเบลเยียม บอน แป้ม เดด แนน โจโจ้ ตุ้มตาม และนัทค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่แค่เริ่มต้นนี่แค่น้ำจิ้มเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาลุ้นกันค่ะว่าพวกเขาจะได้โจทย์เป็นเพลงอะไรแล้วแต่ละคนจะต้องเต้นเพลงอะไรกันบ้างพักกันสักครู่เดียวค่ะ
Get up and move it, honey. Put on your lucky shoes.
True Move S 3G Plus และ Wi-Fi โยเกิร์ตดัชชี่แอลคานิทีน โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
You wanna dance? Don't you wanna dance?